สวัสดีครับพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์กับช่องโชคดีมีช่าง Channel นะครับก่อนไปรับชมวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ ปัญหาวันนี้นะครับเราจะมาดูกันในส่วนของเครื่องตัดหญ้านะครับตัวนี้เป็น Honda gx35 แท้นะครับตัวนี้ ครับอาการของเขาก็คือสตาร์ทไม่ติดนะครับติดแล้วก็เวลาเร่งแล้วมันฟอดนะครับเหมือนต้นคลิปแล้วครับ ตัวนี้เราจะทำการแกะไอ้ กรองอากาศออกก่อนนะครับเพราะว่า ปัญหาก็คือตัวแยกน้ำมันนะครับตัวที่ดูดน้ำมันขึ้นนะครับที่เราบีบบีบบีบขึ้นนะครับพอเราบีบแล้วมัน ไม่มีการคืนตัวนะครับมันจะ ติดแบบว่ายุบตัวเข้าไปไม่มีการเด้งคืนเข้ามานะครับตัวนี้ปัญหาน่าจะอยู่ที่คาบูหรือว่า พวกกรองอากาศนะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดไอ้กรองอากาศออกมาก่อนนะครับมันมีน็อต2ตัวนะครับเนี่ยเบอร์8ครับทำการถอดกรองออกมาก่อนนะครับแล้วเราก็จะเห็นไอ้ตัวคาบูข้างในนะครับที่มันมีปัญหานะครับ ตัวนี้เป็น ก็ใช้ไอ้บล็อกก็ได้นะครับตัวนี้น็อตหายไป1ตัวนะครับลูกค้าน่าจะแกะแล้วก็ลืมใส่เข้ามานะครับเดี๋ยวเราต้องทำการหาน็อตเข้าใส่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าพวกกรองอากาศอะไรเงี้ยก็จะสกปรกเหมือนกันนะครับ มีพวกเศษฝุ่นเศษอะไรอย่างนี้เข้าไปเยอะเหมือนกัน โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับแล้วเดี๋ยวผมทำการแกะให้เรียบร้อยก่อนนะครับมันจะมีน็อตที่เราจะถอดกรองนะครับจะมีน็อตข้างในอีก1ตัวนะครับที่ผมเคลียร์พวกเศษอะไรออกเนี่ยครับมันจะมี ตัวเนี้ยมันจะยึดหน้ากรองไว้ อีก1ตัวนะครับต้องทำการไขออกก่อนนะครับไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะดึงกรองออกมาได้นะครับตัวนี้ นะครับใช้แจหกเหลี่ยมนะครับเบอร์4ครับไขออกมาครับพอไขออกมาเสร็จเราก็จะสามารถดึงกรองออกมาได้แล้วเราก็จะเห็นคาบูที่ติดอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เมื่อถอดออกมาแล้วนะครับก็จะเห็นตัวคาบูอยู่เนี่ยครับตัวนี้เราทำการถอดสายคันเร่งออกก่อนนะครับมันจะมีน็อตเบอร์10นะครับที่แบบว่ายึดไอตัว สายเร่งไว้อยู่นะครับแล้วก็ไขออกนะครับ เนี่ย แล้วก็ถอดสายน้ำมันนะครับตัวนี้ถ้าเกิดเราถอดสายน้ำมันแล้วไอ้ลูกยางเนี่ยมันเด้งคืนนะครับ แสดงว่ามันเป็นที่กรองนะครับเราต้องเช็คพวกกรองอากาศอะไรด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่กรองอากาศกรองในถังนะครับกรองน้ำมันนะครับต้องเช็คดูนะครับว่ามันตันมันสกปรกหรือเปล่านะครับต้องเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ แต่ตัวเนี้ย พอผมถอดสายแล้วมันไม่คืนนะครับ ปัญหาน่าจะอยู่ในตัวคาบูแล้วครับแต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดกรอง ในถังออกมาดูกันก่อนนะครับว่ามันสกปรกหรือว่ามีความ ตันอะไรยังไงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาครับเราจะเช็คกรองในถังนะครับเราก็ทำการงัดลูกยางร้อยสายตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็มาเช็คดูนะครับกรองอากาศไอ้กรองน้ำมันนะครับตัวนี้ก็ไม่ถึงกับสกปรกหรือว่า ตันนะครับก็ยังใช้งานได้ดีแล้วก็ลองไล่ดูสายนะครับสายน้ำมันว่านิ่มเกินไปหรือเปล่าก็ปกติดีนะครับเดี๋ยวเราไปถอดคาบูกันเลยดีกว่าครับ มาทำการถอดล้างคาบูกันนะครับตัวนี้ก็ทำการถอดล้างเหมือนคาบูไดอะแฟมทั่วไปเลยครับแต่ว่า ผมจะไม่ลงรายละเอียดมากมายนะครับเกี่ยวกับการล้างเพราะว่าการล้างคาบูผมลงไปหลายคลิปแล้วเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูส่วนประกอบข้างในของคาบูรุ่นนี้แล้วกันนะครับคาบูรุ่นนี้เป็นของ gx35 แท้นะครับ เนี่ยเราจะทำการไข น็อต4ตัวข้างล่างนี้ก่อนนะครับไขออกไปเลยครับ นี่ไขออกมานะครับ ซึ่งคาบู gx35 นี้มันก็ ส่วนประกอบต่างๆก็ไม่ต่างจากคาบูไดอะแฟมทั่วไปนะครับแต่อาจจะมีตัวบางชิ้นส่วนบางอย่างนะครับที่เสริมเข้ามาอย่างเช่นสปริงดันผ้าปั๊มอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เวลาเราถอดนะครับเราก็สังเกตดูนะครับว่ามันอยู่ในลักษณะไหนแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปในลักษณะเดิมนะครับซึ่งแบบว่าถ้าจำไม่ได้อะไรเงี้ยก็ลองถ่ายรูปไว้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับเพื่อเวลาเราใส่อ่ะมันจะได้ใส่ได้ตรงเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับผมจะทำการถอดนะครับตัวนี้เป็นผ้าปั๊มรู้สึกว่า ข้างในเนี่ยมันก็จะมีเศษพวกอะไรสกปรกอยู่เหมือนกันนะครับมันจะมีเหมือนเศษฝุ่นเศษ อะไรอย่างเงี้ยครับนี่ครับแกะตรงนี้ออกนะครับนี่เห็นแล้วครับ เห็นไหมครับเป็นคราบดำๆตัวนี้นะครับเหมือนเป็นตะกอนแบบ กรองอากาศไม่สะอาดหรือว่าน้ำมันการกรองการใช้น้ำมันนะครับไม่สะอาดนะครับเนี่ยมันจะเป็นตะกอนดำๆนะครับเดี๋ยวเราต้องทำการล้างทำความสะอาดนะครับนี่ครับที่ผมบอกว่าสปริงนะครับดันแผ่นนะครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะทำการล้างก่อนนะครับ ในส่วนของการล้างมันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับก็จะทำการฉีดน้ำมันเข้าไปทางท่อเดินน้ำมันต่างๆครับเช็ดทำความสะอาดล้างถอด ไอ้เข็มอะไรออกมาล้างนะครับฉีดน้ำมันเข้าไปนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปที่เราล้างเสร็จเลยนะครับ ตัวนี้นะครับหลังจากที่ล้างเสร็จแล้วนะครับนี่ครับลักษณะก็จะสะอาดพอสมควรนะครับแล้วเรามาดูกันว่าไอตัวคาบูแท้มันเป็นแบบไหนนะครับเนี่ยครับดูที่ยี่ห้อตัวนี้นะครับจะอ่านว่าวอลโบรนะครับหรือว่าผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมจะอ่านประมาณนี้นะครับเป็นตัว W A W เอ้ย W A แล้วก็ตัว L 2 ตัวนะครับแล้วก็ B R O นะครับตัวนี้ เนี่ยครับแล้วก็จะมีพวกตอกรหัสตอกเลขอะไรไว้ตามตัวคาบูครับคือของแท้มันจะไม่มีตัวจูนนะครับตัวจูนน้ำมันด้านข้างนะครับจะไม่มีนะครับมันจะต้องจูนตรงเข็มด้านบนนะครับตรงนี้ที่ผมชี้นะครับ ซึ่งการจูนตรงเนี้ยมันก็จะต้องใช้ไขควงนะครับตัวนี้เป็นไขควงที่แบบว่าไว้สำหรับจูน gx35 ของแท้คาบูแท้โดยเฉพาะเลยนะครับหัวเขาจะเป็นแบบ เป็นรูปครึ่งวงคล้ายๆครึ่งวงกลมครับแต่ว่ามันไม่กลมมากนะครับตัวนี้เนี่ยครับหัวเขาจะประมาณนี้นะครับเอาไว้สำหรับจูนนะครับเพราะว่าไขควงอย่างอื่นไม่สามารถจูนได้นะครับตัวนี้ เพราะว่ารูตรงเข็มเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ลักษณะคือการเสียบเข้าไปนะครับเพราะเราก็หมุนแต่ตรงนี้เรายังไม่ยุ่งกับมันนะครับเพราะว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมจะไม่ปรับจูนตรงนี้นะครับ แต่ว่าดูลักษณะแล้วตรงเข็มเร่งเนี่ยครับน่าจะถูกการใช้ไอ้พวกไอ้นะเขาเรียกครีมปากจิ้งจกครับคีบแล้วก็หมุนไปนะครับดูมันเป็นรอยเต็มเลยนะครับตรงรอยเข็มเนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับในการ ทางเดินน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับเป็นรอยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปประกอบแล้วก็ไปลองเครื่องกันดูครับ มาดูวิธีขั้นตอนการประกอบกับนะครับตัวนี้วางสปริงเข้าไปก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นแผ่นปิดเปิดวาล์วน้ำมันนะครับ นี่ครับวางทับกันลงไปนะครับ พอวางทับกันลงไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาตัว นี้ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับวางทับลงไปเลยนะครับแล้วก็ใส่ ดูให้สนิทนะครับว่ามันลงล็อกผ้าปั๊ม ลงตามที่แบบว่าล็อกเดิมมันหรือเปล่านะครับแล้วก็วางผ้าปั๊มเข้าไปนะครับตรงนี้ นี่ครับ ก็ตาม ลำดับเลยนะครับ นี่ครับตามรูปเลยครับลอง ทำกันดูนะครับตัวนี้ ใส่เข้าไป นี่ครับแล้วเดี๋ยวก็ทำการใส่ที่กดน้ำมันแล้วก็ไอ้ไขน็อตเข้าไปนะครับนี่ครับเช็คดูความเรียบร้อยนะครับว่าปิดสนิทหรือเปล่านะครับโอเคนะครับ ก็ก่อนประกอบก่อนไขน็อตนะครับควรตรวจเช็คดูให้ดีนะครับว่าลงล็อกเดิมหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าพอเดี๋ยวผ้าปั๊มเกิดว่ามันไม่ลงล็อกเดิมแล้วเราไขน็อตบิดเข้าไปนะครับมันจะอาจจะทำความเสียหายกับแผ่นผ้าปั๊มไดอะแฟมของเราได้นะครับเดี๋ยวพอเสียหายแล้วปัญหาก็จะเกิดครับตัวนี้ลูกยางพอบีบๆไปแล้วแตกนะครับผมทำการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับตัวนี้จะใส่ชุดเข็มเร่งข้างบนนะครับยึดน็อต2ตัว แล้วเดี๋ยวเราไปประกอบลองเครื่องกันครับผม มาถึงขั้นตอนการประกอบนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะยังไม่ใส่กรองอากาศอะไรนะครับ ผมจะใส่สายน้ำมันแล้วก็ยึดน็อตก่อนนะครับ แล้วก็ลองเครื่องดูว่าเครื่องติดดีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดเราใส่กรองอะไรเงี้ยไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาเครื่องมันมีปัญหามันไม่ค่อยติดเราต้องถอดคาบูออกมาเงี้ยมันจะถอดเยอะนะครับ อันนี้ก็คือว่าเราเอาทดลองกันก่อนนะครับ ถ้ามันติดดีอะไรเรียบร้อยเราก็ใส่กรองปิดกรองเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะติดดีหรือเปล่า มันจะเดินได้นิ่งหรือเปล่านะครับเนี่ยครับเสียบสายน้ำมันเข้าไปครับ2เส้นครับโอเคครับ แล้วก็ยึดน็อตเบอร์8นะครับ ลองแยกน้ำมันดูโอเคครับน้ำมันขึ้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็ลูกยางก็คลายตัวด้วยนะครับ ไม่ได้ติดยึดเหมือนเดิม ก็แสดงว่าปัญหาของเราก็คือมันน่าจะมีเศษหรือว่าอะไรเข้าไปอุดตันนะครับ หลังจากที่เราล้างแล้วตอนเนี้ย ไอ้ผ้าปั๊มก็ไอ้ไม่ใช่ผ้าปั๊มลูกยางของเรานะครับ ไม่ได้มีปัญหานะครับ ดูดน้ำมันได้แล้วก็ คืนตัวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จมาดูกันครับ นี่นะครับ เกิดปัญหาแล้วนะครับ คือสตาร์ทแล้วเร่ง ไม่ขึ้นนะครับ เร่งวอดนะครับ เนี่ยคือปัญหาที่คนส่วนใหญ่คิดว่ามันเป็นอาการของคาบูเสียนะครับ ต้องทำการเปลี่ยนคาบูนะครับ แต่ตัวเนี้ยบางทีเครื่องพวกนี้ถ้าเราเกิดว่าเราใช้เป็นเวลานานๆไปอ่ะลูกยางหรือว่าเข็มอะไรเงี้ยมันอาจจะทรุดตัวลงไปนะครับ เราต้องทำการปรับจูนเข็มขึ้นมาใหม่นะครับ ค่อยๆจูนขึ้นมานะครับ ค่อยๆไล่นะครับ มันอาจจะแบบว่า ไม่ได้แบบว่าไขปุ๊บแล้วมันใช้ได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้มันต้องค่อยๆไล่ค่อยๆจูนนะครับ เนี่ยครับเพราะว่าส่วนใหญ่อะคาบูแท้นะครับของ Honda ที่มันติดตัวมา มันจะไม่ค่อยเสียนะครับ มันค่อนข้างที่จะเสียยากปัญหาคือว่าพอเครื่องมันนานๆแล้วไม่ได้ใช้นานๆ หรือว่าเก็บไว้นานๆแล้วนะครับ ปัญหาคือไอ้เข็มตัวเนี้ย มันจะทำการมันอาจจะยุบลงไปนะครับ เราต้องการดึงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเพื่อให้น้ำมันมันจ่ายได้พอสำหรับ ที่เราจะใช้งานนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำมันมันจ่ายไม่พออาการมันก็จะเหมือนที่แบบเมื่อกี้ครับ พอเราติดได้นะครับ แต่พอเราเร่งแล้วมันจะวอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเราก็ค่อยๆปรับไปนะครับ ดึงสตาร์ทดูติดค่อยๆหมุนไปปรับไปดึงดูนะครับ เดี๋ยวมันก็ได้ครับ คือมันไม่ได้มีกฎตายตัวนะครับ ว่าต้องหมุนออกกี่รอบหมุนเข้ากี่รอบเงี้ยครับ คือเราต้องหมุนแล้วก็ฟังเสียงดูเสียงเครื่องนะครับ ต้องเดินให้นิ่งอะไรประมาณนี้ครับ ค่อยๆปรับไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆปรับไปครับ เราไปดูด้วยกันครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ปรับจูนจนได้ที่แล้ว พร้อมใช้งานแล้ว เดี๋ยวเราจะไปประกอบกรองเข้ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการล้างพวกกรองอากาศ พวกไส้กรอง พวกฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาประกอบแล้วเดี๋ยวเรามาดูเครื่องที่ประกอบเสร็จพร้อมส่งให้เจ้าของไปใช้งานกันนะครับ ว่ามันจะ โอเคไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอวันนี้ก็หวังว่าคงมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่เจอปัญหาในเครื่องมือการเกษตรขนาดเล็กนะครับ ลองเอาไปทำไปแก้ไขกันดูนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าติดขัดปัญหาตรงไหนก็ทักมาสอบถามคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็คงต้องจบต้องลากันไปเท่านี้นะครับ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็คงต้องลากันไปเท่านี้กับช่อง Chokdeemechang Channel แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับผม